ต่อไปเราจะนั่งเรือค่ะ
นั่งเรือกอแล้วไปได้ไหม
เรือกอและของน้องออเนาะเลย
ไปถึงไหม
นะคะ เราจะไปกันที่ดินแดนภารตะ
ดินแดนภารตะ
โดยชมรม อินเดียนะคะ ขอเชิญพี่บูมเลยค่ะกับน้องนี้ค่ะ
มาเลยครับมาเลย
ขอเชิญค่ะ
ครับ
ไม่รู้เลยใครเป็นที่ปรึกษาชมรมนี้
ครูบอลเลยครับนิดนึงว่าเป็นมายังไงบ้างชมรมนี้และปีนี้มีอะไรนำมาเสนอน้องๆจริงๆอันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ครับที่เขาได้สร้างชมรมนี้ขึ้นมาตั้งชมรมนี้ขึ้นมา
ปีที่สอง
น่าจะ
ปีที่2
ก็เป็นรุ่นที่2แล้วใช่ไหมคะวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอบ้างลูก
วันนี้มีการแสดงชุดบุตรปาจารีมุสิกะ
พุชปานจารีมุสิกะคุ้นมาก มันอยู่ในวิชาอะไรคะ
นาฏศิลป์นานาชาติ
นานาชาติ
ใครสอนเนี่ย
ครับ
ทั้งประเทศนำชุดนี้ได้นะคะ เพราะว่าสอนอยู่เพลงเดียวนะคะ ทั่วประเทศเลยทุกที่แล้วมีชุดอะไรอีกคะ ชุดเดียว
ชุดเดียว
ชุดเดียว โดยนักแสดงจากไหนคะ
จากชมรมนาฏศิลป์อินเดียครับ
ชุดนี้มันเป็นยังไงเล่าให้คนดูฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพุชปัญจลีมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะต้องเกริ่นก่อนว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันช่วงนี้อยู่ในเทศกาลคเนศจตุรถีค่ะ ทางชมรมเราก็เลยนำการแสดงชุดนี้นะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นการแสดงเพื่อบูชาองค์พระพิฆเนศค่ะ
ก็ถือว่าได้ชมการแสดงชุดพุชปัญจลีวันนี้ก็จะได้รับพรจากพระพิฆเนศด้วยเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เตรียมอะไรมาพูดอีกไหมคะวันนี้
ไม่มีแล้วครับหมด
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมงคลเนาะเป็นการแสดงที่เป็นมงคลกับงานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือก็ครูบอลก็ดีใจเนาะ เพราะว่านาฏศิลป์อินเดียมันเป็นนาฏศิลป์ที่ค่อนข้างยาก ใช่ไหมคะลูกเวลาฝึกเนาะ แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเป็นน้องๆปีหนึ่ง เป็น new fresh เป็น freshie ของเราเลยที่จะแสดงในวันนี้ก็ตื่นเต้นแทนน้องๆ เพราะว่าเวลาซ้อมก็น้อย แต่ก็คิดว่าทุกคนจะทำได้เต็มที่ใช่ไหมคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีอวยพรตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ งั้นก็ขอส่งเข้าโชว์ของชมรมนาฏศิลป์อินเดียนะคะ
ครับผม อินเดีย ในชุด
พุช
พุชปาจารี
ปัญจลีค่ะ
นะครับเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
เหมือนมากเลยอะ วันนี้ใครเสียคนที่
ชมพู
เมื่อกี้
ไวมาก
เหมือนมาก คือเหมือนมาก อ๋อ Namaste. Namaste.
Test.